ลงเม็งกลาบาရှင်ท้ายสกาก็อดุดูเลล่าจ่าย่าอออะคูตะค่่ามาร่อเตี่ยวเท้ณีตาอะที้จะเลยโซ่เร้สกาแนอูอะชาสะกะหลงปังย้อมย้าสวอก็อดุดูเลล่าตั้วจ่ามาผิดไปแย่นี้กระดาไม่จริงอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเตี่ยวเท้ณีเดย yu so ra ga nê ra con điêu so ra ga ro ta yau de con điêu. you con điêu. ta yau de ne de con điêu của chi ao no con điêu. ta yau de sa de kin so ra ga sa de con điêu. ta กินคนเดียวกินคนเดียวแต่ย้าเดซารเร่ไปคนเดียวไปคนเดียวแต่ย้าเดตัวเร่ไปสุดาก็ตัวเร่คนเดียวสุดาก็รอแต่ย้าเดไปคนเดียวไปคนเดียวแต่ย้าเจตัวเร่ ทำงานคนเดียวกจีงเจ้าทำงานคนเดียวแต่ย้าเจออล่โลกเจทำงานส nah ุรากะอโล่โลกเจคน,นเดียวแต่ย้าเจทำงานคนเดียวทำงานคนเดียวแต่ย้าเจออล่โลกเจมาคนเดียวกจีงเจ้า มาคนเดียวสุดากาแต่ย่าเจลาเรมาสุดากกลาเรคนเดียวแต่ย่าเจมาคนเดียวมาคนเดียวแต่ย่าเจลาเรอยู่คนเดียวเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายกัอยู่คนเดียวเหงา อยู่คนเดียวเหงาแตยา่ยวเจเนร่าอธิจนันเนอยู่คนเดียวสุรากะแตย่ยวเจเนร่าเหงาเหงาสุรากะาอธิจนันเนอยู่คนเดียวเหงา <Optim> um, อยาูย่คนเดียวเหงาเต่ยวเจเนร่าอธิจนันเนยดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา ดีกว่าคนใจร้ายเข้ามาลูยยกหมาเวลาดาเทพโปก้าวเนดดีกว่าโซดาการ์โปกาวเนคนใจร้ายของเจ้า,าคนใจร้ายโซดาการลูยกหมาของอราเนาะเข้ามาโซดาการ์ดเวลาคนใจร้ายเข้ามาของเจ้า,าคนใจร้ายเข้ามา ลูยกหมาเวลาล่ะเนาะดีกว่าคนใจร้ายเข้ามาดีกว่าคนใจร้ายเข้ามาลูยกหมาเวลาดาเจตโปเกาเน่ดีกว่าคนใจร้ายเข้ามาลูยกหมาเวลาดาเจโปเกาเน่กินคนเดียวไม่หมด กินคนเดียวไม่หมดแต่ย้าเดสาราเมะกงบูกินสุดากะสาราคนเดียวแต่ย้าเจไม่หมดสุดาการ้อมะโกงบูกินคนเดียวไม่หมดกินคนเดียวไม่หมดแต่ย้าเดสาราะมะกงบูให้คนอื่นดีกว่า ให้คนอื่นดีกว่าตุ้มยาปีดาปูเก้าเหน่ให้โซดากาปีดา <Yeah. S 1> คนอื่นสุดาการ์อตุ้มยาตุตดปาอชาลูคนอื่นโลตองเนีานะให้คนอื่นดีกว่าให้คนอื่นดีกว่าตุ้มยาปีดาปูเก้าเหน่ช่วยคนอื่น ดีกว่าช่วยคนอื so? ่นดีกว่าตุเมียวกูราโปกาวเนช่วยสุดาการอกูนีดาคนอื่นสุดากะตุเมียตุดะบาต่ชาลูุคนอื่นโลบยียเร่ช่วยคนอื่นตุดะบาวกูราตุเมียวกูราดีกว่าโปกาวเน ช่วยคนอื่นดีกว่าช่วยคนอื่นดีกว่าตุ้มย่ากูดาโป๊ก้าเนี่ซะเจ้าไปคนเดียวกลัวไปคนเดียวกลัวแต่ย่าเดตัวาราเจ้าเจไปสุดอะกาตวาราคนเดียวแต่ย่าเจกลัว กลัวสุดากระเจ้าเจไปคนเดียวกลัวไปคนเดียวกลัวแต่เจ้าเจตัวหละ่ะเจ้าเจไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันดีกว่าอะดูดูตัวหละ่ะปูเกา้าเหนีไปสุดากรตัวหละ่ะเนาะไปด้วยกันสวยเนาะอะดูดูตัวหละ่ะ ดีกว่าปูกาเก๋าเงไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันดีกว่าจูจูตวัวละปูเกาเหน๋ทำงานคนเดียวเหนื่อยทำงานคนเดียวเหนื่อยกตย่าวยอลูกๆจ๋าเป็นแมเนเหน๋ทำงานสุรากาลูกๆจ้าคนเดียวกตย่าเจ เหนื่อยโซดาการ์ดเป็นแมนเน่ทำงานคนเดียวเหนื่อยทำงานคนเดียวเหนื่อยแต่ย้าเจ้าเล่าเล่าจ้าเป็นแมนเน่ช่วยกันทำดีกว่าช่วยกันทำดีกว่ากูเล่จาจ้าด่าโป๊กงเนี่ยช่วยกันโซดาการอดเดียวในเดียวกูละ ทำสดาการอนโลกเจช่วยกันทำสวยหนอก,กูลกจาา้าดีกว่าโปกาวเหน่ช่วยกันทำดีกว่าช่วยกันทำดีกว่ากูลกจ้าระโปกาวเหน,น,น่มาคนเดียวไม่มีเพื่อนมาคนเดียวไม่มีเพื่อน ต่เย้าเจลาลาอพอรมาชีบูมาคนเดียวสุดาการรอแต่เยวาเจลาละไม่มีเพื่อนไม่มีสุดากรรมมาชีบูไม่มีเพื่อนอพพรมาชีบูโลเปียวรบสิเจแต่เงจี้นมาชีบูอพพรมาชีบูมาคนเดียวไม่มีเพื่อนมาคนเดียวไม่มีเพื่อน อยากเดลาล่ะอพอไม่ษย์บุวันหน้าจะพาเพื่อนมาวันหน้าจะพาเพื่อนมาน้าวนีーー่อพอขอลามั้ยวันหน้าสุทาการอน้าวนี่น้าวลามั้ยนี่กูပြောတာเนาะจะพาเพื่อนมาสุทาการออพอขอลามั้ยตငယ်ชีนขอลามั้ยလို့ပြောတာผิดတယ် วันหน้าจะพาเพื่อนมาวันหน้าจะพาเพื่อนมาเน่านี้อพอขอลาอยู่คนเดียวบันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามาอานลงให้สิบีเจ้าป่าสีชี